ผมมีความตั้งใจจริงที่จะเข้ามาขับเคลื่อนสภาทนายความของเราเพื่อให้เพื่อนสมาชิกมีสวัสดิการมีวิชาการและที่สำคัญคือมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากกว่าที่เป็นอยู่ผมขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคผู้ที่จะเข้าไปร่วมกับผมในการพัฒนาองค์กรต่อไปเพราะสภาวิชาชีพทนายความต้องได้รับการปกป้องเพราะสวัสดิการของเพื่อนทนายความจะทั่วถึงเพราะสภาวิชาชีพทนายความต้องใช้เทคโนโลยีเพราะการอบรมหลักสูตรต่างๆต้องอัปเดตทันทีเพราะเรานี้คือทนายความเพื่อประชาชนเพราะการบริหารสภาวิชาชีพทนายความต้องใช้หลักธรรมาภิบาล เพราะปกป้องปรับปรุงเปิดกว้างโปร่งใสและประสิทธิภาพเพื่อสภาทนายความอย่างยั่งยืนฝากเพื่อนๆทนายความทั่วประเทศโปรดพิจารณาเลือกผมและคณะเข้าไปพัฒนาองค์กรของเราร่วมกันกับทุกท่านต่อไปไม่มีใครรักเราเท่าเรารักกัน